แต่ว่ามีความจริงในเครื่องอ่ะมีคลิปที่แบบว่าเคยทำส่งอาจารย์ด้วยค่ะทำด้วยกันเป็นกลุ่มกับแบบผักโขมอะไรเงี้ยพาขวัญอะไรเงี้ยกับคุณไข่ด้วยแล้วก็มีคลิปแบบว่าเราทำขนมบราวนี่กันค่ะ ที่แบบว่าเคยแบบว่าอาจจะลงให้ทุกคนดูแต่ว่าไม่ได้ลงค่ะ <laughs> แล้วก็คาดว่าน่าจะไม่ได้ลงค่ะอยากดูไหมคะเดี๋ยวเปิด ส่งไปแล้วเมื่อนานมากแล้วค่ะ แบบว่าถ่ายกันตั้งแต่ นัดเจอกันกับผักขมก่อนแล้วก็พาขวัญก็มาแล้วก็ไปเจอกันที่บ้านคุณไข่ไปทำบราวนี่กันค่ะเป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้ทำบราวนี่ สูตรคุณไข่ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นะนะ ไม่ได้เปิดเสียงด้วย นี่คือผักขมผักขมผักขม ผักขม ผักขมผักขมผักขมดีตั้งแต่ตอนผมสั้นค่ะทุกคน ผักขมของพี่น่ารักที่สุดเลย ดีตั้งแต่ผมสั้น นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูตอนนะพาไปดูตอนทำ แล้วคืออยากจะบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยค่ะเพราะว่าเหมือนมันของไม่ครบอะเพราะว่าเหมือนในที่เราทำอะเหมือนเราก็จะให้คุณไข่อะ บอกมาว่าอยากให้เราซื้ออะไรเข้าไป แบบว่าเราก็ถ่ายตั้งแต่เดินซื้อของเลยค่ะอยากให้ซื้ออะไรแล้วปรากฏว่าด้วยความที่คนทำไม่เป็นไงแบบเนยก็ไม่เคยทำน้องก็แบบไม่เคยทำอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้อะไรบ้างก็คือแบบซื้อได้พวกแป้งพวกช็อกโกแลตอะไรเงี้ย แล้วเหมือนกับว่ามันก็ของไม่ครบค่ะหาไม่ได้สุดท้ายก็เลยใช้นมกล่องปกติใช้แทนอะไรไม่รู้จำไม่ได้ นั่นแหละปรากฏว่าออกมาอร่อยเชย นะคะ เสียงอะไร ก่อน นี่ค่ะ นี่ ดูดีไหมคะ ดีไหมคะ อันนี้มือใครให้ถ่าย <laughs> น่ากินมากแล้วอร่อยมากๆด้วย ค่ะ นั่นแหละ อร่อยเฉยอร่อยแบบงงๆอ่ะเอ้าผิดผิดผิดเห็นห้องหมดเลย <laughs> ดีนะไม่มีแขวนอะไรล่อแหลม กดผิดขอโทษครับ ห้องรก <laughs> เถียงไม่ออกเลยค่ะ ไม่รกนะคะ แต่ว่า มันไม่รกสักหน่อย <laughs> มันเป็นแบบว่าเป็นห้อง เถียงไงดีนะ <laughs> แก้ตัวไม่ถูกเลย รกก็ได้ค่ะ นิดเดียวเอง วันนี้พี่เนยมาไลฟ์ใช่ค่ะ แล้วก็จะหายไปอีกประมาณ3เดือน ยอกยอก <laughs> ถ้ามาหาได้จะมาหาทุกคนแน่นอน ไม่ได้อยากหายไปไหนเลยค่ะ